จริงๆเรื่องไฟไหม้บ่อขยะเนี่ยเป็นเพียงหนึ่งในหลายๆประเด็นหลายๆปัญหาจากขยะที่เรานำเสนอกันมาก่อนหน้านี้นะครับโดยสองจังหวัดที่น่าจะเป็นกรณีศึกษาก็คือที่กาญจนบุรีแล้วก็อ่างทองที่หลายหน่วยงานเขาพยายามจะมาเสนอทางออกในเรื่องนี้ครับขณะที่คุณสุพัชชาอินทรฤทธิ์ยังได้มีโอกาสไปคุยกับนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมที่มองว่าเรื่องนี้จะต้องจัดการสองส่วนควบคู่กันไปครับก็คือการลดขยะจากต้นทางแล้วก็การจัดสรรงบประมาณด้วยครับ
ตัวแทนชาวตำบลเทวราช อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง ยื่นศาลปกครองให้สั่งคุ้มครองชั่วคราว เพื่อระงับการดำเนินการของสถานกำจัดขยะเทศบาลเมืองอ่างทอง ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ หลังมีการสำรวจความคิดเห็นชาวบ้านในพื้นที่มากกว่าร้อยละ เก้าสิบ ไม่ต้องการให้มีบ่อขยะ เพราะต้องทนกลิ่นเหม็นรบกวนมานานถึง สิบ ปี โดยก่อนหน้านี้พวกเขาเคยเรียกร้องให้ปิดบ่อขยะจนองค์การบริหารส่วนตำบลเทวราชในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่น ออกคำสั่งให้ปิดสถานกำจัดขยะชั่วคราว แต่ก็ไม่เป็นผล เพราะยังมีรถขยะจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดอ่างทอง ขนขยะเข้ามาทิ้ง เฉลี่ย สามร้อยถึงห้าร้อย ตันต่อวัน
แต่พื้นที่ของเราเนี่ย เจ็ดจุดหนึ่ง ตารางกิโลเมตรเนี่ยครับ กลิ่นเนี่ยมันจะตามฤดูกาลมันก็จะ สามารถได้กลิ่นได้ตลอด เป็นช่วง จะมีผลมากๆก็คือในหน้าฝนกลิ่น ก็จะออกกระจายฟุ้ง แล้วก็ถ้ามีการคุ้ยขยะขึ้นมาเนี่ยครับ กลิ่นมันมันก็จะมี
ปัญหาขยะรบกวนไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่จังหวัดอ่างทอง แต่ที่ตำบลแก่งเซียน อำเภอเมืองกาญจนบุรี ก็เกิดเหตุลักษณะคล้ายกัน ซึ่งบ่อขยะแก่งเซียนปัจจุบันมีขยะตกค้างอยู่มากกว่า สี่ ล้านตัน
แมลงวันเยอะมากเลยอ่ะ
มีเรื่องแมลงวัน
เยอะ
แล้วเรื่องอะไรอีก
กินข้าวเนี่ยไม่ได้เลย เราไม่มีห้องแอร์เข้านี่
มีเรื่องแมลงวันแล้วเรื่องอะไรอีกครับ
ลำบาก
กลิ่นมีไหม
กินก็เป็นบางทีเป็นช่วงๆกินก็ช่วงแบบช่วงแบบเวลาลมมาเข้ามาในหมู่บ้านนี่กินก็จะมา
มันจะมาช่วงไหนครับเรื่องกลิ่น
หากมองภาพรวมของขยะมูลฝอยทั้งประเทศ ซึ่งมีอยู่ราวๆ ยี่สิบเจ็ด ล้านตัน ส่วนใหญ่เป็นขยะพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งการปนเปื้อนน้ำชักขยะที่ไหลจากหลุมฝังกลบ และก๊าซมีเทน ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน วิธีการลดปริมาณขยะในท้องถิ่น นักวิชาการสถาบันวิจัยสภาวะแวดล้อม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ยืนยันว่าต้องเริ่มจากการคัดแยกขยะอินทรีย์ออกจากขยะทั่วไป ลดขยะตั้งแต่ต้นทาง รวมทั้งต้องจัดสรรงบประมาณกำจัดขยะท้องถิ่น ให้สอดคล้องกับต้นทุนนำขยะไปกำจัด
ท้องถิ่นเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องว่าค่าธรรมเนียมเก็บขนขยะเนี่ยก็จะเก็บในอัตราที่ต่ำมากๆนี่ก็เป็นปัญหาว่ากลัวจะกระทบฐานเสียงก็จะเก็บอยู่ที่ประมาณสิบบาทยี่สิบบาทเต็มที่คือสี่สิบบาทต่อเดือนนะคะในขณะที่ต้นทุนจัดการขยะต่อบ้านต่อต่อต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ฉะนั้นเนี่ยส่วนต่างมันคือภาษีของประชาชนนะคะที่เข้าไปอุดหนุน ผล การสร้างขยะของแต่ละคนนะคะมันก็ไม่ยั่งยืนนะคะ
แนวทางที่ควรเร่งดำเนินการ นักวิจัยสถาบันวิจัยสภาวะแวดล้อมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรียกร้องให้ภาครัฐ เร่งออกกฎหมายว่าด้วยการจัดการขยะ หรือการส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียน เป็นกฎหมายที่กำหนดบทบาทหน้าที่ของประชาชนให้เป็นผู้รับผิดชอบจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง พร้อมเสนอกระทรวงมหาดไทยทบทวนร่างกฎกระทรวงค่าธรรมเนียมขยะที่ยกร่างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นระบบที่ประชาชนจ่ายค่าธรรมเนียมการจัดการขยะมูลฝอยตามปริมาณขยะที่ทิ้ง โดยเฉพาะขยะที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้ว แทนการเก็บค่าธรรมเนียมแบบคงที่ เพื่อให้การจัดการขยะภาพรวมมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สุพัชชาอินทริศ ThaiPBS รายงาน